โอเคครับ วันนี้ผมจะมารีวิวฮีโร่ใหม่ kong kong er นะครับ ซึ่งอยู่ตำแหน่ง support นะครับซึ่งเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับ
虚空变化，诸万万尽归一手之间。
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ passive กันเลยนะครับ passive ของคงคงเอ๋อนะครับ
小碗空腹来，
ทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับ เขาจะได้รับหกโกทั้งเกมเลยนะครับ
猴儿可不退买命财。
นี่ครับโกงมากนะครับ skill ของ passive นะครับนี่ได้รับหกโกทั้งเกมนะครับ และเมื่อสะสมพลังงานครบนะครับ เขาจะขโมยไอเทมศัตรูได้นะครับ นี่ ขโมยให้ตัวเองหรือให้เพื่อนก็ได้นะครับ เขาจะสุ่มขโมยนะครับ
空手来者，亦可满载而归呢。
นี่ครับแล้วก็จะ warp ไปยังจุดที่กำหนดแล้วขโมยได้นะครับ นี่นะครับถือว่าโกงมากนะครับ ขโมยไอเทมได้ นี่ครับ และเมื่อเรากดโจมตีปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะคืนไอเทมให้ศัตรูนะครับพร้อมกับได้รับเกราะ
借来一用，
นี่เลย
劫富济贫。
นี่ก็คือในส่วนของ passive นะครับ นี่นี่จึ๊บจึ๊บวับนะครับ
妙手空空，钱袋空的捧诚意，
แต่เมื่อเรานะครับใช้ passive กับ creep ป่านะครับ
诚意空的。
เราจะได้รับโกมาแทนนะครับ นี่ ได้รับหนึ่งโกนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ
脚下
มาดูในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับ
想好了再行。
เมื่อใช้นะครับ
开，
kong kong er จะเลือกทิศทางนะครับ พร้อมกับปล่อยร่างโคลนตัวเองออกไปช่วยโจมตีศัตรูนะครับ นี่เลย
呀，
และหากเราขโมยไอเทมศัตรูนะครับร่างโคลนก็จะขโมยเช่นกันนะครับ ทำให้เราเนี่ยขโมยได้สองไอเทมเลยนะ ก็ถือว่าโกงมากเลยนะครับ ขโมยได้สองไอเทมอ่ะศัตรูไม่มีไอเทมใช้สองไอเทมเลยนะ
取煞天极，接着。
ในส่วนของ skill ที่สองนะครับ ก็จะเป็นการเลือกทิศทางนะแล้วก็พุ่งไปนะครับ แล้วก็จะเสกร่างโคลนออกมาโจมตีนะครับ skill นี้นะครับ
借来一用。
skill คล้ายคลึงกับ skill ที่หนึ่งนะครับ แค่เปลี่ยนจากการเอ่อเลือกทิศทางกับการพุ่งนะครับ ในส่วนของ skill ultimate นะครับหรือ skill ที่สามครับ kong kong er นะครับ จะกระโดดขึ้นฟ้านะครับและแปลงร่างเป็นสามร่างนะครับ
吞尽贪嗔三千两，
นี่นะครับ และ
取煞天极，
จะขโมยไอเทมสามไอเทมนะครับ
接着，
โอ้โหโกงมาก นี่
呀，归洞的三仙呐，
เอ่อศัตรูไม่มีไอเทมจะใช้กันเลยทีเดียวนะครับ
替您收九两魂。
ก็ได้สามไอเทมก็
承蒙厚爱，
ทำให้ศัตรูติด stun นะครับแล้วก็มึนงงนะครับนี่
物归原主。吞尽贪嗔三千两，
เราขโมยของให้หมดนะ นะครับ อื้อหือโกงมากนะครับสำหรับผม
妙手空空。
ก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
拿来吧，您。
Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ